สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ จะวันพ่ออยู่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ พี่แนทก็มีคำบอกเล่าดีๆ เป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับคุณพ่อมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือฉันมีพ่อที่เจ๋งที่สุดในสามโลกค่ะ เออที่สุดในโลกก็พอมั้ง แล้วถ้าจะบอกว่าฉันมีพ่อที่เจ๋งที่สุดในโลกนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า I have the coolest dad in the world. I have the coolest dad in the world แปลว่าฉันมีพ่อที่เจ๋งที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งคำว่า cool cool แปลว่าเท่ใช่ไหมคะ และ est est หมายถึงที่สุดค่ะ coolest ก็แปลว่าเท่ที่สุดหรือว่าเจ๋งที่สุดค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถพูดได้นะคะก็คือ my dad is the best. My dad is the best แปลว่าพ่อของฉันดีที่สุดค่ะ หรือจะเป็น my dad is awesome. My dad is awesome จำได้ไหมคะว่าคำว่า awesome awesome แปลว่าเลิศใช่ไหมคะ My dad is awesome แปลว่าฉันมีพ่อที่เลิศที่สุดนั่นเองค่ะ เชื่อว่าได้กันไปแล้วนะคะสำหรับคำบอกเล่าดีๆ เป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับคุณพ่อค่ะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะสำหรับวันพ่อปีนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้เกิดเจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Happy Father's Day!